พูดมาถึงตรงนี้นะผม แม่ผมคือ นะผมผมผม เอาสู้กันไปนะครับสู้กันไปไม่เป็นไรนะ ก็ บางคนบอกทนายอั๋นแม่มันแค่ใครเก่งก็ก็เอาสิถ้าแดงเก่งแดงก็ไปสู้น้ำเงินดิ อาจจะส้มเก่งส้มก็มีสิทธิ์เหมือนกันอ่าคนรุ่นใหม่อายุยี่สิบห้าเนี่ยก็มาส้มทั้งนั้นเลย บางคนเถียงบางน้ำเงินบางบางคนเถียงผมอย่างนั้น ก็แม่นะครับพูดมาถึงตรงนี้เราต้องย้อนมาดูตัวเองผมอยากให้ผมเคยเสนอสมัยที่อยู่อนาคตใหม่เนี่ยนะ ผมเคยเสนอครับว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ออกมา ตอนนั้นมีกลุ่มอะไรนะครับกลุ่มทะลุแก๊สกลุ่มสามนิ้วกลุ่มอย่างงู้นอย่างนี้ กลุ่มต่างๆตามมหาวิทยาลัยทั่วประเทศมีการออกแถลงการร่วมกันนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนรุ่นใหม่ในมหาลัยทางการเมือง ผมบอกน้องๆว่าให้น้องๆกลับมาดูบ้านตัวเอง กลับมาดูครอบครัวตัวเอง ว่าพ่อแม่เรา คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายของเรา คนในชุมชนของเราเนี่ยเราต้องมาคุมเขาให้ได้ คุมเขาไม่ให้พวกเขาเห็นแก่เงิน รับเงินหมาให้กาคนที่มีศักยภาพคนที่มีความดีคนที่เหมาะที่จะเป็นผู้นำในระดับต่างๆโอเคน้องๆคนรุ่นใหม่ไปประท้วงออกไปแสดง ความเห็นทางการเมืองออกไปเคลื่อนไหวทางการเมืองมีพลังมันมีพลังในส่วนของคนรุ่นใหม่อันนี้ไม่มีปัญหาแต่ส่วนที่มีปัญหาคือคนรุ่นเก่าก็คือคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณน้าคุณอาที่อยู่ในชนบท ผมบอกน้องๆไปเรียนมหาลัยตามจังหวัดหัวเมืองต่างๆต้องกลับมาดูแลครอบครัวมาเซอร์เวย์ ครอบครัวตัวเองเริ่มตั้งแต่พ่อแม่ ลุงป้าน้าอาคนในครอบครัวในชุมชนเราต้องคุมเขาให้ได้ มันประเทศนี้ถึงจะเปลี่ยนแปลงผมบอกเคยพูดไว้แล้ว ถูกไหมครับ ปัญหาคุณสังเกตไหมล่ะครับว่าพรรคการเมืองบางพรรค กูไม่สนใจโพลกูไม่สนใจโพลอ่าถ้าโพลของกูคะแนนดีก็ถือว่าโชคดีไปแต่กูไม่ได้หวังโพลแล้วหวังอะไรล่ะกูหวังกระสุนอย่างเดียวเอากระสุนไปแจกไปจ่าย ไม่สนใจโพลไม่สนใจกระแส เขาคิดอย่างนั้นจริงๆและเขาก็ทำวิธีการนี้ได้ผล คำถามก็คือใครล่ะไปทำให้เขาสำเร็จผล คนแก่ ในชนบท ญาติพี่น้องพวกเราใช่หรือไม่ บางคนบอกถามทนายอั๋น ก็ใช่สิทนายอั๋นเป็นทนายความเป็นเออนั่นพ่อแม่ญาติพี่น้องก็คุมได้ไอ้สิ ก็ มันก็ถูกครับผมคุมได้หมดไม่ว่าจะลูกความผมใครผมผมคุมแม่งหมดอย่าไปเลือกไอ้พวกชั่ว พวกคุณก็ก็ลองก็ก็น่าจะทำได้ สื่อสาร กับครอบครัว พวกอสมเนี่ยแหละตัวดีนะครับอ่าก็อสมคนดีๆก็น่าจะมีแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็น รับใช้การเมืองผมต้องการสื่อสารให้พวกคุณกลับไปสื่อสารกับญาติ กับพ่อแม่ก่อนเลยลุงป้าน้าอาคนในครอบครัว รับเงินหมา อย่ากาหมา กาคนที่มีศักยภาพ นะนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากสื่อสาร ไม่งั้นพรรคพวกนะครับที่มันเป็นปัญหาอยู่เนี่ย นะที่ไปวิ่งเที่ยวไป ขายตรงขายตัวนู่นนี่กันไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวมีปัญหา นะครับเอาละไหนๆพูดเรื่องการขายตัวย้ายพรรคอะไรต่างๆผมจะพูดแบบนี้นะ นะ พรรคการเมือง ที่ไปขายตรงขายตัว นะครับที่ไปย้ายค่ายอะนะไปย้ายค่ายไปย้ายแลกกล้วยเนี่ยบรรดาสสผมพูดเฉพาะสสก่อน บรรดาสสที่ย้าย จากพรรคไหนก็แล้วแต่ไปน้ำเงิน พวกคุณคือคนกระจอกไม่มีอุดมการณ์ ไม่เหมาะสมจะเป็นสส ไม่เหมาะสมจะเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทย เพราะอะไรครับเพราะพรรคนี้ถูกตั้งข้อกล่าวหา ว่า สมคบกัน ทำผิดกฎหมายเรื่องของการฮั้วเลือกตั้งสว ซึ่งการฮั้วเลือกตั้งสวมันคือโทษมหันต์มันคือการทำลายระบบนิติธรรมนิติรัฐการทำลายระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่คุณย้ายไปอยู่พรรคนี้ซึ่งพรรคนี้ถูกตั้งข้อกล่าวหาพวกคุณเนี่ยกระจอกสสคนไหนไปย้ายไปอยู่พรรคน้ำเงินพวกมึงอะกระจอก ไม่มีอุดมการณ์พวกมึงอะกระจอกผมบอกเลย นะ คุณย้ายไป ไหนอะผมไม่ได้ว่านะครับ แต่ย้ายไปพรรคที่ถูกตั้งข้อกล่าวหา ว่า ฮั้วสวมันเกินไป นะ เอาว่ากันไปนะครับทุกท่านครับลาไปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันใหม่ นะครับถ้าไม่ได้ติดธุระอะไร นะครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับทุกการติดตามนะนะครับทุกของขวัญที่มอบให้ทุกการกดไลค์กดแชร์กันนะครับลาไปก่อนครับ